ถัดไปเลยครับผมสาขาวิชาโทการบริหารแรงงานและสวัสดิการครับผม ผมลืมชื่ออาจารย์แต่ผมจำได้
ครับ อย่าแนะนำ
อาจารย์คืออาจารย์ดรกฤษดาธีระโกศลพงศ์ครับผมขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ด้วยครับ
ครับสวัสดีน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะครับก็วันนี้ได้รับมอบหมายมา แนะนำวิชาโทการบริหารแรงงานและสวัสดิการนะครับก็จะเรียกสั้นๆว่าโทแรงงานละกันนะครับ เรียนวิชานี้สำคัญยังไงนะฮะแล้วก็ วิชานี้เนี่ยสามารถต่อยอดในทางอาชีพอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพยายามจะเล่าให้ฟังละกันนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็เรียกสั้นๆว่าอาจารย์โอก็ได้นะครับ เวลาเราเรียนเรื่องแรงงานเนี่ยอยากจะให้พวกเราเชื่อมกับประเด็นในทางสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ด้วยนะครับ หลายๆเรื่องเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับพวกเรามากนะครับถ้าสมมุติง่ายๆก่อนนะครับนักศึกษาทุกคนลองคิดตามดูแล้วกันนะครับว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะครับเป็นมนุษย์หนึ่งคนถ้าอายุขัยเฉลี่ยเราตอนนี้ประมาณ77ปี เราเกิดมานะครับเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีอายุ21ปีครับเรียนจบไปแล้วทำงานจนกระทั่งเกษียณเอาแบบระบบดั้งเดิมไม่ใช่เอาระบบแบบ gig economy หรือระบบงานใหม่ๆนะครับก็เกษียณ60นะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยเรามีชีวิตอยู่อีกแค่ประมาณ17ปีเราก็ตายแล้วนะครับฉะนั้นถ้าลองดูเวลาจริงๆเนี่ยเราใช้เวลาทำงานนะครับเวลาทำงานประมาณ 38-39 ปีนะครับกับช่วงที่เราเรียนหนังสืออยู่จนจบปริญญาตรีแล้วก็ช่วงที่เราเกษียณจากการทำงานไปแล้วเนี่ยอีกประมาณ10กว่าปีรวมๆแล้วเนี่ยครึ่งชีวิตหนึ่งของเราเองเนี่ยให้เวลากับการทำงานค่อนข้างมากครับแต่เราเองไม่ค่อยได้มองเรื่องของวงจรชีวิตของมนุษย์เนี่ยเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานเท่าไหร่ทั้งที่จริงเป็นเรื่องสำคัญมากหลายๆเรื่องเองเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันสำคัญยังไงนะฮะ ทุกวันนี้เองเนี่ยสมัยก่อนพูดตรงๆเลยก็คือว่าเมื่อก่อนเองเนี่ยการศึกษาเวลาเราศึกษาเรื่องสวัสดิการสังคมก็ได้รวมไปถึงมาถึงเรื่องแรงงานเนี่ยเรามองเป็น life cycle เหมือนที่อาจารย์ป่วยเคยพูดนะครับแต่ทุกวันนี้หน่วยงานราชการแยกออกเป็น2กระทรวงกระทรวงแรงงานกับกระทรวงพม.เสร็จมันทำให้เวลาเรามองกรอบเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องของแรงงานเนี่ยมันไม่เชื่อมกันมันตัดกันไปหมดนะฮะหลายๆเรื่องเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเรามาเรียนสาขาแรงงานเนี่ยมาเจออาจารย์ก่อนอย่างเงี้ยฮะก็ ประเด็นที่เราสอนหนังสือเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องแรงงานเรื่องสถานการณ์แรงงานเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือเรื่องสำคัญมากนะครับและเราต้องเชื่อมโยงให้ได้ทุกระดับหลายๆเรื่องเองมันเกี่ยวข้องกับระดับต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับในประเทศเราช่วงโควิดระบาดอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องไหมฮะกับ พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวเราอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ใครตกงานบ้างคุณพ่อคุณแม่ใครถูกเลิกจ้างบ้าง คุณพ่อคุณแม่ใครอาจจะต้องติดโรคโควิดบ้างแล้วทำงานไม่ได้บ้างสิ่งพวกนี้จริงๆแล้วมันคือเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากและบางทีเราอาจจะมองเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับหลายๆส่วนเองเนี่ยปัญหาล่าสุดเองเนี่ยค่าจ้างขั้นต่ำตัวอาจารย์เองก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เยอะมากนะฮะเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ สิ่งพวกนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วนักศึกษาสายสังคมสงเคราะห์สวัสดิการสังคมอาจจะมองเรื่องพวกนี้ อาจไม่รู้ว่ามองใกล้ตัวหรือเปล่าแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากและมันสำคัญกับคนที่เรียนด้านแรงงานมากรวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่อยู่ในประเด็นตรงเนี้ยเรื่องการเลือกตั้งคณะประกันสังคมที่ผ่านมาอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่านักศึกษาได้ติดตามสถานการณ์เหล่านี้ไหม การเลือกตั้งประกันสังคมนี่สำคัญยังไงและเกี่ยวกับวิชาด้านสวัสดิการสังคมด้วยนะฮะประกันสังคมเองเรากลับให้ความสำคัญที่น้อยมากในประเทศเราต่างจากในยุโรปนะซึ่งเวลาเรามาเรียนเรื่องของแรงงานเนี่ยตัวอาจารย์เองก็จะพยายามจะเล่าในเชิงทั้งประวัติศาสตร์เชิงสถานการณ์เชิงอะไรต่างๆให้ฟังด้วยนะและในสาขาก็มีอาจารย์ที่หลากหลายที่เชี่ยวชาญแบบในเชิงแบบพหุวิทยาการละกันนะครับส่วนหลายๆเรื่องเองในที่นี้เนี่ย list มาให้ดูเฉยว่าเรามีหลายๆเรื่องที่สำคัญมากกับเรื่องของแรงงานและมันเชื่อมอยู่ในสาขาวิชาที่เราเรียนและบางทีเองเนี่ยหลายๆเรื่องเองมันอาจจะต้องบอกว่ามันไม่ได้มองเฉพาะแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งแต่มันเชื่อมร้อยกันหลายศาสตร์มากนะครับรวมไปถึงปัจจุบันอย่างสถานการณ์ที่ล่าสุดเนี่ย อาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยสอนว่าเวลาเรามองเรื่องของแรงงานอาจจะไม่ได้มองเฉพาะมิติแรงงานเฉพาะคนทำงานแต่อาจจะต้องมองมิติแรงงานในฐานะผู้ผลิตและผู้บริโภคได้ด้วย ฉะนั้นนี่หมายความว่าไงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่องแรงงานนี่มีกรณีนึงที่สำคัญมากและใกล้ตัวเรามากเช่นกรณีแรงงานแพลตฟอร์มที่เป็นไรเดอร์ส่งอาหารอย่างเงี้ยทำไมคนในสังคมไทยไม่ให้คุณค่ากับเขาเลยมองว่าเขาเป็นอะไรก็ตามแต่สิ่งพวกนี้เองเนี่ยก็ต้องกลับมานั่งเราก็จะมีการพูดถึงประเด็นต่างๆที่เป็นประเด็นอย่างเงี้ยซึ่งเป็นประเด็นร่วมสมัยในปัจจุบันด้วยนะครับอันนี้คุยให้ฟังคร่าวๆนะครับ วัตถุประสงค์ของการที่ในสาขาโทแรงงานเนี่ยฮะเราก็อาจจะต้องบอกว่าเราต้องการที่จะผลิตนักศึกษานะครับที่มีความรู้นะฮะมีความเข้าใจในหลักการทางทฤษฎีหลักทฤษฎีแล้วก็หลักการการทำงานการบริหารแรงงานนะฮะคือมันต้องเชื่อมโยงกันระหว่าง หลักทฤษฎีและการบริหารนะแล้วก็สถานการณ์ไปด้วยกันประเด็นที่สำคัญคือว่าบางทีเองเนี่ยนักศึกษารุ่นก่อนๆที่พวกเราเองเนี่ยเคยถามตั้งแต่ปี 60 แล้วนะว่าทำไมต้องเรียนวิชาทฤษฎีนะทำไมต้องเรียนวิชาทฤษฎี ลองนึกภาพดูนะครับว่าทำไมทฤษฎีถึงสำคัญ จะยกตัวอย่างง่ายๆเสมอว่าเวลาเรามองประเด็นปัญหาเรื่องอะไรสักเรื่องนึงเนี่ย ถ้าเราไม่มีเลนในการมองเลยเนี่ย เราจะต่างอะไรกับคนที่ไม่ได้เรียนศาสตร์สาขานั้นมา เช่นกรณีหนึ่งที่จะยกตัวอย่างกับนักศึกษาอยู่เสมอมันจะมีปีหนึ่งที่ประกวดนางงามที่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วว่านางงามแล้วมีสังคมถกเถียงกันเรื่อง social movement เยอะมากเลยว่าไอ้คำนี้คืออะไร ชื่ออะไรนะ มาริยานะปีหนึ่งที่ชื่อมาริยาตัวแล้วสังคมไทยอ่ะถกเถียงเรื่องคำว่า social movement กันเยอะมากแต่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าคำคำนี้ต้องบอกว่าอะไรนะ คำคำนี้เองเนี่ยมันต้องบอกว่า ถ้าเรา สามารถที่จะมองเขาเรียกว่านะมองในเชิงแบบว่าถ้าเรารู้นะรู้จริงๆว่าไอ้คำคำนี้แนวคิดทฤษฎีมันคืออะไรในการมองเรื่องของคำนี้เนี่ยหรือว่าอาจจะมีการค้นคว้าหาความรู้ที่มันถูกหลักเราจะไม่ต้องมานั่งถกเถียงอะไรกันในโซเชียลที่มันกว้างขวางขนาดนั้นนะซึ่งมันจริงๆมันเกี่ยวกับเลนในการมองด้วยถ้าเราเรียนสาขาแรงงานเราเวลาเรามองประเด็นคำว่า social movement หรือ labor movement เนี่ยอาจจะต่างจากภาคธุรกิจมองหรืออาจจะต่างกับคนทั่วๆไปมองก็ได้อย่างเงี้ยฮะอันนี้พูดแบบคร่าวๆแล้วกัน ประเด็นถัดมาเนี่ยเราต้องการสร้างบัณฑิตที่มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์แรงงานทุกวันนี้สถานการณ์แรงงานไม่เหมือนก่อนครับ สถานการณ์แรงงานในดั้งเดิมเมื่อก่อนเราพูดถึง เราพูดถึงสถานการณ์แรงงานในแบบพวกแบบโรงงานในอุตสาหกรรม ทุกวันนี้รูปแบบการจ้างงานที่พวกเราจะเจอในอนาคตเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะย้ำเสมอว่าเราจะไม่เจอรูปแบบการจ้างงานที่มั่นคงจนเกษียณทำงานจนเกษียณนะเราจะถูกเลิกจ้างช่วงไหนไม่รู้ และระบบ Social Safety Net หรือ Social Protection เองเนี่ยมันจะมาช่วยอะไรพวกเราได้บ้าง สิ่งพวกนี้เนี่ยเราต้องทำให้เห็นภาพระบบการจ้างงานใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยฮะและเราต้องวิเคราะห์สถานการณ์เหล่านี้ได้ครับ ถัดมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมบทบาทแรงงานต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมประเทศนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเองเป็นการตระหนักต่อประเด็นจริยธรรมและความเป็นธรรมทางสังคมนะครับก็คร่าวๆเร็วๆก่อนแล้วกัน วิชาที่เรียนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับมี 321 เป็นวิชาที่เกี่ยวกับทฤษฎีและสถานการณ์ ซึ่งวิชานี้เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นเลนในการมองให้ภาพก่อน ซึ่งเป็นภาพที่ใหญ่และบางคนออกจะว่ามันจะไกลตัวดูแบบว่ายากดูไกลตัวทั้งจริงแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นฐานในการมองในการวิเคราะห์สถานการณ์มองประเด็นเรื่องแรงงานที่ทำให้เรามีกรอบแล้วกันนะพูดคร่าวๆนะครับ322 กับ322 กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์กับคุณภาพชีวิตการทำงานกับอีกตัวหนึ่งที่มันน่าจะไปด้วยกันได้คือสังคมวิทยาและจิตวิทยาการทำงาน ซึ่งอาจจะมองถึงในระดับที่ไม่ใช่ในสังคมหรืออาจจะลงมาถึงระดับองค์กรด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เอง2วิชานี้มันมีเงื่อนไขมันมีจุดเด่นในแง่ของอะไรบ้างต้องบอกว่ามันสามารถที่จะ apply ความรู้บางอย่างที่เอาไปใช้ในการปฏิบัติงานในสถานประกอบการ หรือรวมไปถึงในหน่วยงานต่างๆ องค์กรราชการก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นวิชาที่ประยุกต์ใช้ได้นะครับส่วนอีก2ตัวเนี่ย323ที่เป็นมาตรการทางกฎหมายนะครับกับอีกตัวหนึ่งเองเนี่ย325นะครับ ที่เป็นการบริหารความขัดแย้งในประเด็นแรงงานเนี่ยมันน่าจะไปคู่กันได้อยู่เพราะว่าประเด็นเรื่องของมาตรการทางกฎหมายเนี่ยเป็นประเด็นที่จะบอกนักศึกษาว่าสำคัญมากเพราะอะไรในฐานะที่เราเป็นคนทำงานทุกคนต้องเป็นคนทำงานอยู่แล้วเรียนหนังสือจบไปมีใครปฏิเสธตัวเองบ้างว่าตัวเองไม่ใช่คนทำงานบ้างครับ คงไม่มีทุกคนเป็นคนทำงานหมดฉะนั้นเองวิชาอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ทั้งตัวเองได้ด้วยที่ไม่ใช่เฉพาะคนอื่นตัวเองจำเป็นต้องรู้กฎหมายไหมฮะรู้สิทธิแรงงานไหมฮะ ทุกคนทุกวันนี้มีการละเมิดสิทธิแรงงานในที่ทำงานเยอะมากแต่เราไม่สามารถช่วยใครได้เลยหรือว่าตัวเราเองเราก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าเรามีความรู้พวกนี้มันสามารถเป็นโล่ป้องกันอะไรบางอย่างให้กับเราได้รวมไปถึงช่วยเหลือคนอื่นได้ทุกวันนี้มีเคสแบบอย่างเงี้ยมาปรึกษาเกือบทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์หนึ่งหลายคนมากเลยที่มาถามเรื่องกฎหมายอะไรแบบนี้คือถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้เองเนี่ยมันสามารถปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้และรวมถึงไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ พูดแค่เรื่องกว้างๆแบบนี้นะแต่ในที่ทำงานเองอย่างเงี้ยล่าสุดมีนักศึกษาขอนิดเดียวนะกันประเด็นคือมีนักศึกษาที่บริษัทสีเขียวที่หนึ่งนะฮะจริงๆไม่ได้ทำงานสถานประกอบการเยอะหรอกแต่มีเพื่อนอยู่เขาบอกว่า เขาตามหาคนที่เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายแรงงานและเกี่ยวกับเรื่องของให้ความรู้อบรมเรื่องของกฎหมายแรงงานแต่เขาหาไม่ได้ในภาคเอกชนเลยเขาดันไป รับนักศึกษาคณะเพื่อนบ้านเราชื่อคล้ายๆกับเราแล้วกันนะเป็นสังคมเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เรียนกฎหมายแต่เขาเข้าใจว่าเรียนเป็นในเชิงมนุษย์กับสังคมอยู่บ้างเขาเลยรับลักษณะอย่างนั้นเข้าไปเพราะเขาไม่บอกไม่มีนักศึกษาเราไปสมัครถูกไหมแต่ประเด็นคือว่ามันน่าสนใจว่าภาคธุรกิจเองก็เริ่มแบบมีประเด็นอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็ไม่ได้มองคุณค่าในแง่ของกฎหมายที่ใช้ในการจัดการอย่างเดียวแต่เอาไปอบรมให้ความรู้อยู่ซึ่งไปปรากฏว่ามีตำแหน่งหนึ่งในบริษัทสีเขียวๆยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่รายหนึ่งนะครับ ส่วนการบริหารความขัดแย้งนี่ก็เป็นประเด็นที่สำคัญอยู่แล้วนะครับเพราะมันต้องเจอในทุกที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นรัฐเอกชนหรือภาคประชาสังคมมันมีหมดนะ อาจารย์ในสาขานะครับวิชาโทก็จะมีทั้งศาสตราจารย์ดรพงเทพสันติกุลนะครับมีศาสตราจารย์ดรธัญลักษณ์วีรสมบัตินะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรนราเขตยิ้มสุขแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญลักษณ์ลุงแสงจันทร์แล้วก็ ตัวอาจารย์เองอาจารย์ดรกฤษดาธีระโกศลพงศ์นะครับมีอาจารย์ทั้งหมด5ท่านนะครับ ส่วนตำแหน่งสายงานต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างไปได้หลากหลายนะครับเพราะว่าถ้าย้อนดูประวัติศาสตร์ในหลักสูตรสาขาที่เคยไอ้นี่กันมานะฮะแล้วก็จะเห็นว่าตอนที่ยังไม่มีสาขาวิชาโทเลยนะรวมไปถึงไม่เคยมีหลักสูตรป.โทเมื่อก่อนด้วยก่อนหน้านั้นในประวัติศาสตร์เคยไปอ่านเอกสารเจอ อาจารย์ผู้ใหญ่เคยพูดว่าการเรียนแรงงานในคณะเนี่ยเป็นความรู้ในเชิงสหวิทยาการเราไม่สามารถใช้ความรู้เฉพาะศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งในการทำความเข้าใจเรื่องของแรงงานได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์การเมืองสังคมวิทยาจิตวิทยานะเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกันหมดเลยฮะกฎหมายด้วยมันจำเป็นต้องใช้ความรู้หลายด้านในการที่จะใช้ในการศึกษาเรื่องของประเด็นแรงงานนะครับงานราชการเนี่ยคงไปได้หลายหน่วยงานอยู่แล้วคือพวกทางกระทรวงแรงงานไปได้หมดกระทรวงพมบางตำแหน่งบางตำแหน่งก็ไปได้นะครับก็หลักๆจะเป็นกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็ภาคเอกชนไปได้หลายสายนะครับสายพวกด้านทรัพยากรมนุษย์ด้านพวกความยั่งยืนเดี๋ยวนี้ธุรกิจทุกที่มีเรื่องความยั่งยืนหมดและสายสังคมสงเคราะห์น่าจะพอเห็นภาพลักษณะแบบนี้ทำงานพวกนี้ได้อยู่แล้วก็ทางด้าน NGO เนี่ยองค์การเอกชนต่างๆก็ไปได้หลายที่ทางเรื่องของแรงงานนะครับพวกเครือข่ายที่ list มานี่คือส่วนมากเป็นเครือข่ายที่รู้จักกันอยู่แล้วนะทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็องค์การระหว่างประเทศก็มีพวก ILO IOM อย่างเงี้ยแล้วก็ UNHCR ที่พอจะเป็นสายแรงงานที่จะพอไปทำได้อยู่นะครับก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือกับอาจารย์โอด้วยครับผม โอเค อ่ะใครพอเมื่อกี้ถามไปแล้วเนาะมีคนสนใจในด้าน แรงงานอยู่แล้วนะครับผม
ฮัลโหล test
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ไปแล้วก็เป็นข้อมูลเชิงลึกด้วยนะครับผมของวิชาโท การบริหารงานแรงงานและสวัสดิการนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมระหว่างที่นี้นะครับผมอ่ะตรงนี้เป็นวิชาโทการพัฒนาชุมชนนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รณรงค์จันไดนะครับผมที่จะมาแนะนำวิชานี้นะครับผม น้องๆครับก่อนจะเรียนวิชาโทเนี่ยเราจะมีวิชาหนึ่งที่เรียกว่าวิชา pre เป็น pre โทนะครับผมซึ่งน้องๆสามารถลงได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่ามีวิชาอะไรบ้างก่อนต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์รณรงค์จันไดนะครับผมสำหรับวิชาโทการพัฒนาชุมชนขอเสียงปรบมือกับอาจารย์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
ง่วงไหม ง่วงเหรอเพราะอะไร แอร์มันเย็น หิวเหรอ อ่ะมีคำถามไหมวิชาโทมีคำถามไหม มีใครพูดแทบตายขายของแทบตายเองก็ตามแต่นะ มันก็จะได้คนแบบประมาณสัก15คน20คนหรือว่า30คนประมาณนี้นะครับแล้วก็ครึ่งห้องเนี่ยที่มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นเด็กรัฐศาสตร์ กับเด็กเบี้ยกับเด็กป่วยนะครับมาเรียนอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของวิชาโทพัฒนาชุมชนนะครับ แต่ก็ต้องพูดนะเพราะว่าเขาให้เราพูดก็ต้องพูดว่าเรียนอะไรบ้างนะครับเรียนอะไรบ้างอ่ะวิชาโทพัฒนาชุมชนครับ เป็นพัฒนาชุมชนเนี่ยเป็น แต่ก่อนเป็นภาควิชา นะครับตอนนี้ก็เป็น วิชาโทแล้วก็มีปริญญาโทสาขาพัฒนาชุมชนอยู่นะครับ อาจารย์ที่จบพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ ที่สอนตามราชภัฏสอนตามมหาวิทยาลัยภูมิภาคต่างๆเนี่ย เกือบทั้งหมดจบพัฒนาชุมชนจากธรรมศาสตร์ นะครับก็เป็นต้นกำเนิดต้นตำรับของวิชาพัฒนาชุมชนของประเทศไทยก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับแล้วเมื่อกี้อาจารย์โน้ต มาบอกว่าต้องเรียนผู้สูงอายุต้องเรียนการแพทย์เพราะว่าทุกคนต้องอะไรครับ ป่วย ใช่ไหมอาจารย์แหวนก็บอกว่าสังคมเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับอาจารย์โอก็บอกว่ามีแรงงานอยู่เยอะสวัสดิการแรงงานสำคัญ อาจารย์จะบอกให้ว่าทุกกลุ่มเป้าหมายครับอยู่ที่ไหนครับ ในชุมชนครับ คือถ้าคุณมาเรียนกับเราครับคุณจะเจอทุกกลุ่มเป้าหมายครับ เจอตั้งแต่เด็กอาจารย์ปิดมาพูดถึงเรื่องเด็กนะครับเจอแรงงานเจอคนพิการเจอผู้สูงอายุเจอ ทุกเคสอยู่ในชุมชน หน้าที่ของพวกเราคือทำยังไงให้ชุมชนมันเข้มแข็ง ให้ชุมชนมันน่าอยู่ทำโซเชียลให้ work ทำสังคมให้มัน work นี่คือวิชาโทพัฒนาชุมชนของพวกเรานะครับ เราอย่าไปคิดว่าเรียนพัฒนาชุมชนเนี่ย คือ เรียนพัฒนาชนบท เรียนพัฒนาหมู่บ้านบ้านนอกเชย นะครับใส่ผ้าถุง สานตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะพัฒนาชุมชนคำว่าชุมชนมันคือ community นะ community มันก็คือการที่มีคนอยู่ร่วมกันเยอะๆหลากหลายแห่ง คือ community เนี่ยก็เป็นหนึ่ง community นั่งอยู่ห้องเนี้ยก็เป็นหนึ่ง community ทำยังไงให้ community นี้เข้มแข็งอยู่ด้วยกันอย่างดีมีความสุขนะครับแล้วก็เกิดการพัฒนายั่งยืนร่วมกันอันนี้คือหนึ่ง community ก็เป็นการพัฒนาชุมชน ใช่ไหมอาเซียนก็เป็น community นะครับ เด็กสังคมสงเคราะห์ก็เป็น community ดังนั้นเนี่ยการเรียนพัฒนาชุมชนไม่ได้หมายความว่าแค่การพัฒนาชนบทหรือการพัฒนาหมู่บ้านเท่านั้นแต่เป็นเรื่องพูดเป็นการพัฒนาที่คนอยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ยจะอยู่ยังไงทำโซเชียลให้ work นะครับ อันนี้ไปเลยข้ามไปเรียนกับใครบ้างครับ เรียนกับคนแรกครับอาจารย์อะไรครับ อาจารย์ปูนะครับเรียนกับคณบดี นะครับเรียนกับอาจารย์การนะครับเรียนกับอาจารย์จอร์จเรียนกับอาจารย์ตั๊กเรียนกับอาจารย์วุ้นนะครับซึ่งทุกคนก็มีทั้งผลงานวิจัยวิชาการนะครับในการทำงานด้านการพัฒนาชุมชนนะครับจะมีทั้งสาย policy นะครับการ social policy การมองชุมชนแบบมหภาคนะครับแล้วก็มีสายปฏิบัติอยู่ในนี้ดังนั้นเนี่ยคนเรียนพัฒนาชุมชนก็จะเรียนทั้งเห็นภาพกว้าง นะครับว่าทิศทางการพัฒนาของไทยของโลกเป็นยังไง แล้วก็เวลาปฏิบัติกับชุมชนจริงๆเนี่ยมีเทคนิคมีเครื่องมืออะไรในการปฏิบัติกับชุมชนนะครับทั้ง5ท่านนี้ก็จะหล่อหลอมพวกเรานะครับในการทำงานกับชุมชน เรียนอะไรบ้างครับ เอาง่ายๆครับ ทั้งหมดเนี่ยวิชาโทที่พูดมาทั้งหมดที่เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ย เรียนกี่วิชาครับ5วิชาถูกไหม วิชาโทแต่ก่อนเนี่ยมี21หน่วย นะครับ ก็คือ7วิชา ตอนนี้วิชาโทเราเหลือแค่15หน่วยกิตคือ5วิชา วิชาโท แทบจะไม่มีผลกับการสมัครงานเอาอย่างนี้นะเอาตรงๆนะ วิชาที่ผลกับการสมัครงานคือวิชาเอก วิชาเอกเราคือวิชาเอกอะไรครับ เอกอะไรครับ เอกเราคือเอกสังคมสงเคราะห์ วิชาโท เป็นการทำให้เรามีเครื่องมือ ทำให้เรารู้เทคนิคเครื่องมือที่มากกว่าคนอื่น ในเรื่องประเด็นนั้นๆนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่เวลาเขาสมัครงานเนี่ยเขาจะดูแค่วุฒิ วิชาเอก นั่นพวกเราในห้องนี้ก็คือสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ นะครับส่วนวิชา minor ครับลักษณะแบบนี้ครับเป็นวิชาเสริม จะมีผลกับการสอบสัมภาษณ์ ว่าอุ้ยจบเทคนิคเครื่องมือทำงานกับชุมชนมาไหมจบงานโรงพยาบาลมาไหมจบงานเรือนจำมาไหมจบงานเด็กเยาวชนมาไหม ถ้าคุณมีวิชา minor ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ตอบคำถามที่ฉลาดในเรื่องนั้นมากกว่าคนที่ไม่จบ ดังนั้นวิชาโทไม่มีผลต่อการสมัครงานแต่มีผลต่อรับเข้าทำงานในการสอบสัมภาษณ์ นะครับ หลักสูตรนี้ครับ มันถูกบังคับในวิชาโทนี่อยู่3วิชา ก็คือวิชาแนวคิดกับกระบวนการ เรียนรู้ concept ก่อนนะครับและวิชาวิจัยชุมชนซึ่ง อย่าไปคิดว่าวิจัยชุมชนจะเป็นวิจัยที่ยากมาก เวลาเราไปเรียนชุมชนเราเอ๊ะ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  เอ๊ะ จนกว่าจะอ๋อหาคำตอบง่ายๆครับโดยใช้กระบวนการของชุมชนหาคำตอบสิ่งเหล่านั้นแหละว่าเฮ้ย เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรคำตอบอยู่ตรงไหนก็คือวิจัยชุมชนแล้วก็วิชาวางแผนการพัฒนาชุมชน อันนี้คือวิชาบังคับถ้าคุณเลือกเรียนวิชาโทพัฒนาชุมชนต้อง เก็บ3วิชานี้นะครับ9หน่วยกิต9หน่วยกิตอ่ะที่เหลือครับ อีก4วิชาให้เลือกแค่2วิชา อีก6หน่วยกิต นะครับประกอบด้วยวิชาอะไร KM การจัดการความรู้ นะครับวิชา Community and Network Empowerment วิชาเครือข่าย วิชาเมืองและสิ่งแวดล้อม นะครับการทำงานกับชุมชนบ้านจัดสรร ชุมชนคอนโด นะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมเมืองเป็นแบบไหน นะครับ แล้วก็เรื่องของสวัสดิการชุมชนซึ่งเป็นวิชารหัสสค ถ้าคุณเรียนรหัสสคนะครับ SW 379ชื่อว่าสวัสดิการชุมชนเนี่ยก็สามารถเป็นวิชาเลือกในวิชาโทพัฒนาชุมชนได้ สรุปง่ายๆครับว่าบังคับ3แล้วก็เลือกมา2จากวิชาเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราเรียนครับก็เดี๋ยวไปเจอในห้องเรียนนะครับลงไปในชุมชนทำงานในชุมชน นะครับเอาเครื่องมือที่เรียนไปอยู่ในชุมชนนะครับทำงานจริงๆเลยนะครับฝึกปฏิบัติฝึกทักษะในชุมชนนะครับในส่วนนี้ เนี่ยครับบรรยากาศการเรียนของพวกเรานะครับเด็กที่เรียนก็ลงไปอยู่ในชุมชน นะครับไปลงทำแผนที่เดินดินทำงานชุมชนนะครับ ทำ ออกแบบธุรกิจนะครับร่วมกับชุมชนนะครับเอา product ของชุมชนมา1ชิ้นแล้วทำยังไงให้เกิดมูลค่าเพิ่มทำให้ รายได้เกิดขึ้นกับคนในชุมชน ก็ไปลงมือทำนะครับส่งเสริมอาชีพนะครับเห็นอาจารย์บอกว่าส่วนใหญ่เรียนรัฐศาสตร์ครับนะครับ ลงไปในชุมชนนะครับไปจัดเวทีประชาคมร่วมกับชาวบ้านนะครับดึงเอาภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาทำเป็นมูลค่าเพิ่มอย่างไร นะครับเพื่อตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงในอนาคต นะครับ ไปทำนิทรรศการมีชีวิตนะครับกับกลุ่มชาวประมงนะครับที่อยู่ในชุมชน นี่จบมาแล้วทำงานอะไร คำตอบง่ายๆก็คือ ทำอะไรก็ได้ที่สอบได้ <laughs> นะครับที่อยากจะทำนะครับ หลักๆเลยครับตำแหน่งที่อยู่ทุก หน่วยงานราชการที่เรียกว่ากรมการพัฒนาชุมชนก็บรรจุเป็นตำแหน่งพัฒนากร หรือพัฒนาชุมชน นะครับถ้าอยู่ในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ชื่อว่า นักพัฒนาสังคม นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในอบต.เทศบาลซึ่งมีอยู่ 7,000 แห่งนะครับ 7,000 แห่งเนี่ยทุกแห่งต้องมีอย่างน้อยแห่งละ1คนคือนักพัฒนาชุมชน ของเทศบาลของอบจ.ของอบต.มีทุกที่นะครับหรือว่าทำงานเอกชน CSR ก็ได้ทำงานชุมชนสัมพันธ์ก็ได้ทำประเมินโครงการก็ได้นักบริหารโครงการก็ได้นะครับทำผู้ประกอบการทางสังคมก็ได้ นะครับเดี๋ยววันนี้จะมีพี่ออยมาพูดสั้นๆให้เราฟังว่าเอาความรู้ทางการพัฒนาชุมชนไปใช้ในการทำธุรกิจตัวเองอย่างไรนะครับแล้วเกิดประโยชน์ยังไงบ้างแบบง่ายๆนะครับโอเคจุดเด่นของสาขาพัฒนาชุมชนครับ คือหนึ่งฮะเราเป็นจุดเริ่มต้นศาสตร์การพัฒนาชุมชนแห่งแรกของประเทศไทย นะครับสองครับเรามีการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงเห็นภาพของจริงนะครับเห็นความรู้ที่มันหลากหลายนะครับมีพี่น้องพัฒนาชุมชนทั่วประเทศเรามีเครือข่ายมหาวิทยาลัยที่เรียนสอนด้านการพัฒนาชุมชน 44 แห่งทั่วประเทศนะครับก็จะมีงาน CSD สัมพันธ์ที่ไปร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านการเรียนการสอนพัฒนาชุมชนปีนี้จัดที่เชียงใหม่นะครับเราก็จะเอานักศึกษาที่เรียนโทพัฒนาชุมชนบางคนไปร่วมในส่วนนี้ด้วยนะครับนี่คือจุดแข็งของงานพัฒนาชุมชนนะครับพอฟังแล้วมีใครเปลี่ยนใจไหมครับ เปลี่ยนใจเข้าเปลี่ยนใจออกได้หมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเชิญพี่ออยครับพี่ออยมาพูดสั้นๆนะครับว่าเรียนพัฒนาชุมชนเอามาใช้ประโยชน์ กับการทำงานยังไงขอเสียงตบมือพี่ออยนะครับพี่วิกรเป็นศิษย์เก่าดีเด่นปีนี้ครับ
6 เดือนตอนนั้นก็ทำความสะอาดทำอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ จริงๆก็ เล่าให้ฟังนิดเดียวครับก็คือว่าตอนนี้ที่พี่ทำอยู่คือทำร้านอาหารของตัวเองแต่เป็นร้านอาหารของชุมชนคือหมายถึงว่าเอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับมานำเสนอในร้านอาหารของตัวเองว่าเรามีอาหารอะไรบ้างที่ในชุมชนมันเด่นขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรนะครับไม่ใช่เพราะว่าปัญหาที่เราอยากจะทำร้านอาหารเพราะว่าเราอยากจะนำเสนอเรื่องของชุมชนอย่างเดียวแต่ว่าพี่มาค้นพบว่ามันก็เหมือนเอาทุกศาสตร์ที่เราเรียนความเป็นสังคมสงเคราะห์ครับไปใช้ก็คือว่าเราค้นพบว่าในชุมชนเรามีผู้สูงอายุที่อยู่ในเขาเรียกครับอยู่ในบ้านที่เขาแบบยังมีฝีมือแต่เขาอยู่หงอยๆเฉยๆในบ้านอ่ะแล้วเราจะทำยังไงร้านพี่รับวันละโต๊ะนะครับจริงๆวันละโต๊ะหมายถึงว่าก็จะรับแค่แบบเช้าไอ้กลางวันหนึ่งโต๊ะเย็นหนึ่งโต๊ะอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆ chef's table แต่ไม่ใช่นะแต่ว่าคนที่มาก็คือลักษณะว่าก็จะเป็นแขกผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่แบบแบบเขาจองเพราะว่าถนนมันเข้าไม่ถึงครับมันยังเป็นสวนอยู่ก็ต้องเดินเข้าไปแต่อยู่ริมน้ำใช่ไหมครับ วิธีการของเราก็คือเรานำเสนอความเป็นชุมชนโดยการที่ให้คนที่เป็นผู้สูงอายุ ในชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการทำร้านอาหาร แล้วก็พัฒนา product คือหมายถึงว่าเราก็พัฒนา product ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าจะเป็นข้าวสารที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเราก็พัฒนามาเป็น ผลิตภัณฑ์เพื่อให้เขาสามารถที่จะขายได้จากเดิมที่สมมติราคาขายทั่วไปใช่ไหมครับเขาผ่านพ่อค้าคนกลาง60 บาทแต่พอเรามาพัฒนา product หมายถึงพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์แล้วขายให้เขาเนี่ยเขาก็เพิ่มมูลค่าไปเป็น100 150ใช่ไหมครับกำไรเขาก็หมายถึงว่าส่วนต่างที่เขาจะได้ก็มากขึ้นใช่ไหมครับอันนี้คืองานพัฒนาชุมชนในขณะเดียวกันเนี่ยที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีใครเคยนั่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไหมครับที่เป็นพี่วินน่ะวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีใครเคยนั่งไหม ไม่มีเลยเหรอ โอ้กันดารมีหนึ่งคนจะบอกว่าตอนนี้ครับพี่กำลังจะทำก็คือจดทะเบียนกลุ่มที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเพื่อเป็นวิสาหกิจชุมชนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยในจังหวัดนนทบุรีในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเรากำลังจะทำจดทะเบียนให้เขาอันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่ชุมชนเข้าไปหมายถึงว่างานพัฒนาชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมได้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย แต่สำคัญที่สุดนะครับเหมือนอย่างที่อาจารย์ตั๊กบอกคือทุกคนมีวิชาเอกคือสังคมสงเคราะห์อย่างพี่เองเรียนพัฒนาชุมชนเองก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าหมายถึงว่าใช้งานพัฒนาชุมชนซะเยอะก็จริงหมายถึงว่าวิชาความรู้จากงานพัฒนาชุมชนเยอะแต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าก็คือเราก็ใช้วิชาเอกของเราคืองานสังคมสงเคราะห์ที่เราเรียนน่ะมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยคือมาประยุกต์ใช้ครับกับงานพัฒนาชุมชนด้วยมันก็จะครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับประมาณนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับมีไหม ไม่มีเลย
มีคำถามไหมครับ
โอ้ ไม่มีเลยครับ มีไหมครับ ไม่มีเลยตายแล้ว
ไม่มีอ่ะโอเคขอบคุณพี่ออยมากครับตรงนี้พี่ออยหน่อยครับผม
โอเค
ครับก็วิชาโทพัฒนาชุมชนตามเวลาครับผมแบม 14:25 น.ครับขอบคุณมากครับเป๊ะครับ
ครับผมขอบคุณครับผมมือกับอาจารย์รณรงค์ครับ